ตอนนี้ก็มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการ One Day with CEO แล้วล่ะค่ะ เราพูดคุยเรื่องทองกันไปเยอะมากแล้วนะคะพอถึงตอนนี้เนี่ยอยากจะมาพูดคุยถึงเรื่องของคุณทิพากันบ้าง
ค่ะ
ต้องบอกว่าพอ search Google ไปเนี่ย search ชื่อคุณทิพานววัฒนทรัพย์ไม่ทราบว่าเคย search ดูหรือเปล่า
ค่ะ เป็นไง
ขึ้นเยอะมาก ขึ้นรูปเยอะมากเพราะว่าเสียงล่ำลือเยอะมากว่าเป็นผู้หญิงที่เริ่มทำงานตั้งแต่อายุยังน้อย
ค่ะ
แล้วก็อยู่ในวงการธุรกิจที่สำคัญหน้าตาดีมาก
ค่ะ อืม
อันนี้ที่เขาก็บอกคุยใน
ค่ะ
Google แล้วนั่น search ดูก็โหยแบบคนรู้จักคุณทิพาเยอะขนาดนี้ พอเริ่มงานมาตั้งแต่อายุ
ค่ะ
20 ต้นๆเองเหรอคะ
ใช่ค่ะ
20 เท่าไหร่คะที่เข้ามาเริ่มต้น
ตอนนั้นก็สักประมาณ21 22ช่วงที่จบปริญญาโทมาก็มาเริ่มเลย
จบโทตอนอายุเท่าไหร่นะ
ค่ะ น่าจะ21 22ประมาณเนี้ยค่ะอ่ะ
ทำไมคุณทิพาจบโทเร็วมากเลยอะคะ คือเรียนเร็วหรือว่ายังไงคะ
ก็ปกตินะคะส่วนมากทุกคนก็จะจบกันประมาณนี้
อืมจริงเหรอคะปกติ
ค่ะอาจจะเร็วกว่าสักแค่ปีเดียวไม่มากค่ะค่ะ
อืม 21 22คุณผู้ชมก็จบปริญญาโทมา ตอนเรียนตรีนี่เรียนคณะอะไรคะ
เรียนที่BBA ธรรมศาสตร์ค่ะ
BBA ธรรมศาสตร์พอโทแล้วคะ
ใช่ค่ะ โท MBA ที่อังกฤษที่เคนต์ค่ะ
อ่าฮะก็เอาด้านธุรกิจมาเลยเนี่ยแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ทราบว่ามีปริญญาเอกปริญญาเอกนี่เรียนอยู่
แต่ไม่จบสักทีนะคะตอนนี้ก็8 ปีแล้วที่รามคำแหงค่ะ
ด้วยไหมคะ เรียน ค่ะ ก็ด้านบริหารธุรกิจเหมือนกัน
บริหารเหมือนกันใช่ค่ะ
อือฮึก็ถือว่าอายุยังน้อยมากของคุณนิพาเองเนี่ยเห็นบอกว่าที่บ้านทำงานเกี่ยวกับอัญมณีจิวเวลรี่มาตั้งแต่เด็ก แล้วก็เริ่มต้นคืออยู่คลุกคลีกับวงการนี้มานานมาก
ใช่ค่ะ
จริงๆ คนบอกว่าคุณนิพาเริ่มอายุ 20 กว่า แต่สำหรับแนนอ่านประวัติแล้วรู้สึกว่าเริ่มมานานกว่านั้นอีก จริงไหมคะ
แต่ตอนนั้นเราก็เหมือนเป็นพาร์ทไทม์ทำงานพาร์ทไทม์ก็ช่วงปิดเทอมก็มาช่วยหรือว่าหลังเลิกเรียนก็มาช่วยค่ะก็แต่ก็ทำไม่ได้ทำอะไรเยอะแยะก็ช่วยตามเด็กๆอะค่ะสนุกอ่ะเลิกเรียนกลับมาเขาก็ให้มายืนถ่ายเอกสารเราก็สนุกของเราเราก็มันก็ไม่ได้เป็นงานอะไรที่มันซีเรียสมากค่ะ
ค่ะ อืม อืม ตอนนั้นในชื่อบริษัทอะไรนะคะที่คุณพ่อคุณแม่ทำ
ยูหลิมโกค่ะ
ยูหลิมโก
ใช่ค่ะเราเป็นบริษัทที่ทำจิวเวลรี่เพื่อส่งออกค่ะต่างประเทศค่ะ
อันนั้น เหล่านี้ไหมคะ
ใช่ค่ะก็จะเป็นงานพวกอย่างนี้ที่เราทำก็จะผลิตออกมาเป็นงานเซตบ้างเป็นแหวนเป็นต่างหูบ้างแล้วก็ทำขายส่งออกก็จะมีส่งออกไปตามอาหรับบ้างอะนะคะเขาก็จะมีสั่งเป็นเซตเซตมาก็จะเป็นงานแปลกๆหรือไม่ก็ตามร้านที่เป็นพวก
อืม ค่ะ อืม
wholesale ตามยุโรปก็มีค่ะ
อือฮึก็คือพวกนี้ที่เห็นกันเนี่ยรูปแบบต้องบอกเลยว่าไม่ค่อยได้เห็นที่ไหน
ค่ะ ใช่ค่ะ
อันนี้คือมีดีไซเนอร์ของทางบริษัทเอง
ก็จะมีดีไซเนอร์ใช่ค่ะ
แล้วก็ส่วนมากจะเป็นลูกค้าต่างประเทศเหรอคะ
ใช่ก็จะเป็นลูกค้าต่างประเทศซะเกือบหมดแต่ว่าพอช่วงหลังพอเรามาเริ่มทำทองคำแท่งเองก็จะมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าซื้อทองคำแท่งด้วยแต่ว่าอยากจะได้จิวเวลรี่ไปด้วยบางคนเขาก็จะมีแบบมาก็จะให้เราทำให้ก็มี
อืม งานน่าอิจฉานะเป็นผู้หญิงได้ทำงานเกี่ยวกับเครื่องประดับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็เป็นสิ่งที่มีความสุขแล้วก็ตัดสินใจเริ่มตั้งแต่เด็กเลยไหมคะ
ก็ ถือว่าเป็นของสวยๆงามๆบางทีเมื่อก่อนตอนเด็กๆเราก็เคยคิดว่าแบบเออมันเหนื่อยจังเลยเนาะทำงานแบบนี้แต่ว่าบางทีก็เพื่อนเล่าให้ฟังว่าเนี่ยเราทำงานอยู่ในห้องแอร์
อืม
เราก็ทำงานสบายนะบางคนอย่างเงี้ยที่เขาทำงานอะถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์
อืม ค่ะ
อสังหาฟังดูหรูนะคะแต่ต้องตากแดดกว่าจะเดินตามไซต์งานแต่ละงานแล้วก็เออจริงๆแล้วทุกๆงานก็มีความเหนื่อยเหมือนกัน
ต้องไปตากแดด อืม
แต่ว่าแล้วแต่ว่าเราเหนื่อยแบบไหนแล้วเราเลือกที่จะมองแบบไหน
ย้ายมานั่งดีกว่าค่ะเพราะว่าถ้าทางเราจะคุยกันยาวตอนนี้คุณนิพาเองเป็น head ที่สุดแล้วของ YLG ถูกไหมคะตอนนี้หรือว่ายังมีอีกคะ
ก็ยังมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ
คุณพ่อแม่คือมาดู YLG ด้วย
ใช่ก็คือดูเป็นภาพรวมทั้งหมดค่ะ
อือหือแล้วก็มีน้องชายใช่ไหมคะหนึ่งคน
ใช่ค่ะที่ช่วยใช่ค่ะแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่เป็นเชี่ยวชาญละก็จะเป็น professional เป็นมืออาชีพจากข้างนอกเข้ามาก็เข้ามาช่วยดูกันแต่ละส่วนไปค่ะ
อือหือก็คือทีมหลักๆคือทีมครอบครัวพูดแบบนั้นแล้วก็จะมีผู้เชี่ยวชาญมาเสริมด้วย
อืม มองว่าทีมหลักๆเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็มีเป็นครอบครัวเข้ามาช่วยดูมากกว่าค่ะ
อ๋อ อือฮึเริ่มต้นมาเขาบอกว่า30ปีได้แล้วสำหรับคุณพ่อคุณแม่เริ่มต้น
ค่ะใช่
ธุรกิจมาพอเราเป็นรุ่นลูกรุ่นที่ 2ความน่าเชื่อถือสำหรับลูกค้าในตอนแรกๆเราเด็กมากๆมาเริ่มต้นงาน 20กว่าๆอย่างนี้เรา
ค่ะ อืม ค่ะ
มีวิธียังไงอะคะ
มองว่าเป็นข้อดีนะคะตอนนั้นที่มนมองคือว่าเริ่มเด็กแล้วก็ลูกค้าเนี่ยก็มองเราเหมือนลูกเหมือนหลาน
อืม อือฮึ
สิ่งที่มนได้รับจากตอนนั้นนะคะจนถึงทุกวันนี้คือลูกค้าคือทุกวันนี้พอเราประสบความสำเร็จเราขึ้นมาแบบว่าขยายธุรกิจได้ลูกค้าก็ดีใจด้วยแล้วก็ที่เรามาได้ถึงทุกวันนี้
อืม
ก็เพราะว่าลูกค้าเหล่านั้นยิ่งเฉพาะกลุ่มแรกๆเนี่ยเป็นเหมือนก็จะเป็นเหมือนคุณพ่อคุณแม่ได้เลยเป็นอาจารย์ของเราเป็นคนคอยสอนว่าเราจะต้องทำยังไงแก้ยังไงคือคอยให้คำแนะนำตลอดช่วง2-3ปีแรกนี่คือสนุกมากแล้วก็
ค่ะ อืม
ลูกค้าก็จะคอยแนะนำคนนั้นก็จะอันแนะนำอันนี้คนนี้ก็จะแนะนำนั้นก็คือเหมือนเราโชคดีที่ได้รับโอกาสจากลูกค้าด้วยค่ะ
อืม โอกาสแรกของคุณนิพาก็คือการที่เกิดมาในครอบครัวต้องบอกอย่างนี้นะคะที่มีธุรกิจอยู่แล้วก็สามารถ support ได้โอกาสที่สองเข้ามาแล้วก็เจอคนดีๆ
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นลูกค้า
ค่ะ
ปัจจุบันถ้าจะส่งต่อโอกาสให้กับน้องๆที่เข้ามาอยู่ในที่ทำงานเนี่ยตอนนี้เราทำอะไรให้เขาบ้างคะสำหรับพนักงานที่นี่
ค่ะ อย่างที่นี่เองเราก็จะเน้นในเรื่องของการที่อยากจะให้เขามีความคิดออกมานะคะเพราะว่ามีความคิดใหม่ๆเพราะว่ามองว่าในช่วงที่มนทำมาแรกๆเนี่ยคือพอเหมือนกับว่าเราเริ่มทำงานเราก็จะชอบมีไอเดียใหม่ๆเราจะชอบมองแหวกแนวเพราะว่าของเดิมที่ทำมาอาจจะเป็นอีกแบบนึง
ค่ะ อืม
เรา มาจากอีกแบบนึงเราก็เห็นอะไรใหม่ๆพอเรามาเริ่มทำงานด้วยกันลักษณะการทำงานก็จะเป็นว่าเขาก็จะเป็นเขาเหล่านั้นนะคะจะเป็นคนให้ไอเดียที่นี่การทำงานเองจะมีทั้งสองส่วนจะมีส่วนที่เด็กกว่ามนด้วยก็มีแล้วก็ส่วนที่อายุมากกว่าด้วยก็มีถ้าส่วนที่ส่วนมากลักษณะการทำงานเราจะเป็นการประชุมกันมากกว่าแล้วก็เสนอไอเดียอย่างเรารู้ว่าเรากำลังมีปัญหาแบบนี้เราต้องการแบบนี้แล้วเราจะแก้ปัญหาโดยวิธีไหนหรือว่าตอนนี้บริษัทมาถึงจุดนี้แล้วเราจะพัฒนาต่อยังไงแต่ละคนเขาจะไปเสนอไอเดียกันว่าเขาจะทำอะไรบ้างเสนอออกมาเป็นโปรเจกต์พอเป็นโปรเจกต์เสร็จเข้าที่ประชุมที่ประชุมมีการโหวตว่าเป็นยังไงบ้างเหล่านี้ค่ะก็คือ
ค่ะ อืม อืม อืม
ที่ขยับขึ้นมาได้มีการพัฒนาสินค้านู่นนี่นั่นออกมาเนี่ย
ค่ะ
ก็คือเป็นฝีมือจากคนในองค์กรเนี่ยค่ะที่เป็นคน เสนอกันขึ้นมาแล้วก็ช่วยกันพัฒนากันขึ้นมาทั้งนั้นเลยค่ะ
อืม ซึ่งตอนนี้มีดูแลอยู่ เกิน100คนแล้วค่ะประมาณกี่ท่านคะที่เป็นพนักงานอยู่ที่นี่
ค่ะ ก็ถ้ารวมทั้งสองบริษัทก็น่าจะใกล้ๆสัก3ใกล้ๆ300ได้ค่ะ
ค่ะ จุดเริ่มต้นของ YLG เองไม่ได้ใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมคะ
ตอนที่เริ่มตัวทองคำแท่งเนี่ยเริ่มอยู่ประมาณสัก4-5คนค่ะแต่ค่ะ
ค่ะ ขยับโตมาขนาดนี้นี่แค่ดูถึงอัตราคนนะคะซึ่งก็จะเห็นว่าเนื้องานแต่ละเนื้องานก็มีการแบ่งกันไปตามแต่ละกลุ่มด้วย
ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่
ตอนนั้นคุณมรยุเริ่มต้นประมาณ20กว่าๆปัจจุบันถึงวันนี้ก็ใช้เวลามาสัก
ค่ะ
7-8 ปีมาเรื่อยๆนะคะ
ค่ะใช่ค่ะ
ขยับมาแล้วก็โตมาพร้อมๆกับ
ค่ะ
YLG
ค่ะ
เรา ประทับใจค่ะคุณเด็กมากแล้วแบบคุณเริ่มต้นมาด้วยอายุที่น้อยมากแล้วก็พัฒนามาถึงวันนี้ได้ถ้าแนะนำคนรุ่นใหม่ที่ตอนนี้กำลังไฟแรงแล้วก็กำลังจะขึ้นสู่ตำแหน่งผู้บริหารเนี่ย
ค่ะ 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 ค่ะ
วิธีการสำหรับการทำให้ประสบความสำเร็จมี Key Success ยังไงบ้างคะ
อืม คือมนมองว่าอย่างการทำงานเองต้องเปิดรับมองว่าเป็นสิ่งสำคัญนะคะเพราะว่าอย่างบางทีเนี่ย เราเรียนคือมันมองว่ามันไม่ได้มีเป็นสูตรสำเร็จเลยว่าต้องเดินตาม1-10แบบนี้แล้วคุณจะประสบความสำเร็จเพราะว่าในแต่ละครั้งโอกาสก็แตกต่างกันสถานการณ์ก็แตกต่างกันแต่ว่ามนเชื่อในเรื่องของการที่เป็นคนเปิดรับหรือว่ารับฟังความคิดเห็นของหลายๆคนหลายๆมุมมองแล้วก็การพัฒนาอย่างต่อเนื่องมนเป็นคนเชื่อในเรื่องนี้แล้วก็อย่างตอนที่มนเข้ามาเริ่มทำงานใหม่ๆเนี่ย
อือฮึ ค่ะ อืม ค่ะ
คือเราก็จะชอบมีความคิดใหม่ๆออกมาเพราะว่าเราก็เหมือนเรียนหนังสือมาค่ะเราก็ไปเห็นที่นู่นที่นี่เราก็อยากมาทำแต่ว่าพอเราเริ่มทำคือมนเอาเป็นว่าคือเราทำมาเนี่ยเราก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จมาเรื่อยๆ
อืม มีอุปสรรคอยู่เหมือนกัน
คือเราก็มีอุปสรรคใช่ค่ะคือมันมองว่าช่วงแรกๆเราก็ดื้ออย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเราก็ไฟแรงเพิ่งจบเราก็อยากจะทำนู่นทำนี่คือเราก็หนังสือบอกว่าต้องแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอเข้าจริงๆแล้วคนที่มีประสบการณ์เหมือนที่เขาบอกว่าผู้ใหญ่อาบน้ำร้อนมาก่อนบางทีก็เห็นแล้วคือมนเชื่อว่าเดี๋ยวนี้การทำงานมันก็เลยเป็น2แบบนะคะก็คือว่าเรารับฟังความคิดเห็นใหม่ๆด้วยแล้วเราก็ฟังคอมเมนต์จากคนที่เขามีประสบการณ์มาแล้วด้วยแล้วก็เอามาพัฒนาเอามาผสมกันขึ้นมาออกมาแล้วเราก็ลองดูแล้วเวลาที่เราทำอะไรเนี่ยเราจะไม่ค่อยชอบเริ่มสเกลใหญ่
ค่ะ อืม อ่าฮะ ค่ะ อืม
อันนี้เป็นความคิดส่วนตัวด้วยนะคะเพราะว่าเรามองว่าการที่เราไม่รู้แล้วเราทุ่มลงไปเยอะๆโอกาสที่เราจะล้มแรงๆก็เป็นไปได้
ค่ะ อือฮึ อือฮึ
ดังนั้นเวลาเราเริ่มอะไรเราจะเริ่มเล็กๆเริ่มน้อยๆค่ะอาจจะช้านิดนึงแต่ว่าค่อยๆไปแล้วถ้าเรามั่นใจเราค่อยเริ่มเหมือนกันกับเวลามนแนะนำนักลงทุน
ค่อยๆก้าวอย่างมั่นคงอย่างนั้นดีกว่า อือฮึ
บอกว่านักลงทุนบางทีบอกมีเงินเท่านี้นะจะเอามาลงหมดเลยบอกอย่าพึ่งค่ะคือเขียนใส่กระดาษไปก่อนไหมยังไม่ต้องเอาเงินมาคือเราก็อยากได้การลงทุนของลูกค้าแต่เราบอกว่าอย่าพึ่งเขียนใส่กระดาษไปก่อนไหมลองเขียนใส่กระดาษดูว่าถ้าคุณลงทุนแบบนี้คุณกำไรคุณเป็นยังไงแล้ว
อยากจะรีบๆลงค่ะ อือฮึ อ่า
เวลาลงทุนให้ไปถามว่าขั้นต่ำที่สุดในการลงทุนเท่าไหร่
อือฮึ
เริ่มจากขั้นต่ำที่สุดก่อนผ่านไปหลายๆเดือน เราชอบค่อยเติมไปนิดนึงแต่ยังไม่ต้องเต็มคือเราอาจจะไม่ได้กำไรทีเดียวเลยภายใน1เดือนแต่ว่าถ้าเรากำไรช้าๆแต่เราชัวร์เราเข้าใจเรารู้ลึกซึ้งแล้วเราก็ค่อยๆเพิ่มก็น่าจะเหมาะกว่าอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เราทำกันนะคะค่ะ
อ่า แบบนั้นดีกว่า อือหือก็จากตัวคุณนิพาก็สื่อไปถึงเรื่องของ
ค่ะ
YLG ด้วยสำหรับการแนะนำลูกค้าก็คือ
ค่ะ ค่ะ
ค่อยๆทำอย่างมีระบบแล้วก็ชัดเจนดีกว่าก้าวทีละขั้นอย่างมั่นคง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันนี้นะคะสุดท้ายนี้ดีกว่า
ค่ะ
ให้คุณมนพูดถึง YLG หน่อยค่ะว่าสามารถมาใช้บริการอะไรได้บ้างคะ
ค่ะอย่าง YLG เองก็มีสินค้าตอนนี้ก็มีอยู่หลายตัวเหมือนกันนะคะเราก็จะมีในเรื่องของทั้งกลุ่มเราเนี่ยภาพใหญ่เนี่ยก็คือมีให้บริการทางด้านเครื่องประดับนะคะก็คือบริษัทยูลิมโก
อือฮึ ค่ะ
แล้วก็ YLG Bullion International ก็คือเป็นบริษัทที่นำเข้าทองคำแท่งเข้ามาก็จะมีทองคำ 99.99 96.5 นักลงทุนก็สามารถซื้อขายได้
อือฮึ
ตอนนี้เราเปิดให้บริการจนถึงตี 2ทุกวันนักลงทุนก็คือไม่จำเป็นต้องมาที่บริษัทก็คือสามารถโทรศัพท์เข้ามาหรือเคาะซื้อขายทางอินเทอร์เน็ตได้ก็สามารถทำได้นะคะแล้วก็ยังมีโปรแกรมออมทองคำก็คือ
ค่ะ ค่ะ อ่าฮะ อือฮึ
เป็นในลักษณะของแทนที่เราจะออมเงินทุกๆเดือนเราก็ออมเป็นทองคำอย่างเดือนนึงเราออม
ค่ะ
10,000 บาทเราก็เอามาซื้อเป็นทองคำอาจจะได้สักครึ่งบาทก็คือ2สลึงแล้วค่อยๆซื้อไปทีละเดือนทีละเดือนแล้วถ้าราคาทองขึ้นเงินที่เราออมมันก็อาจจะได้ผลตอบแทนสัก
ค่ะ
10% 9% แล้วแต่ก็คือตามอัตราส่วนการขึ้นของราคาทองคำอันนี้ก็เป็นอีกบริการหนึ่งที่เราทำในส่วนของตัว
ค่ะ อือฮึ
Gold Future เอง
ค่ะ
เราก็มีสินค้าก็คือสัญญาซื้อขายทองคำล่วงหน้าแล้วก็มีตัว Gold ETF นะคะแล้วก็มี Silver Future ค่ะ
นะคะทั้งหมดนี้ก็สามารถมาใช้บริการของทาง YLG ได้รวมถึงก็ยังมีบทวิเคราะห์รายวันนะคะซึ่งก็ลงอยู่ในหลายเว็บไซต์ก็ลอง
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
search หาดูได้ตอนนี้ก็จะขึ้นเบอร์กับเว็บไซต์ไว้ให้ด้วยละกันสำหรับคนที่สนใจลองเข้ามาศึกษากันดูก่อนนะคะอย่างที่บอกไว้คือคุณนิพาก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องมาใช้
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะ
YLG ที่เดียวหรอกคุณลองตัดสินใจก่อนอย่างที่บอกว่าการลงทุนมีความเสี่ยงใช้วิจารณญาณของคุณเองเพราะนั่นคือเงินลงทุนของคุณทั้งหมดคุณก็ลองเลือกดูแล้วกันค่ะวันนี้ก็ถือว่าเป็นการแนะนำหนึ่งบริษัทให้รู้จักกันกันละกันแล้วก็ได้รู้จักคุณนิพามากยิ่งขึ้นด้วยวันนี้ขอบพระคุณมากค่ะที่ให้โอกาสกับทางรายการขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ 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 ค่ะขอบคุณค่ะ
นะคะคุณผู้ชมในส่วนของรายการเองค่ะก็ยังสามารถมาพบเจอกันได้เป็นประจำแบบนี้ค่ะทุกวันจันทร์แล้วก็วันพุธนะคะก็จะได้มาเจอ CEO ผู้บริหารที่หลากหลายค่ะก็แต่ละท่านเองก็มีแนวคิดแล้วก็ความคิดเห็นที่แตกต่างกันไปก็ลองเลือกใช้ให้เหมาะกับคุณก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชมสามารถแนะนำติชมรายการค่ะได้ผ่านทาง www.evchannel.tv ค่ะขอบคุณเครื่องสำอางจาก BSC Cosmetology ค่ะวันนี้นาและก็คุณทิพาขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ